ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คอนเทนต์นี้นะครับ เป็นการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเรื่องอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะ แต่ทีเนี้ยเราจะเอาให้เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เอาละเรามาเริ่มกันเลย ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีเมถุน เราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะ ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์เพศตรงข้ามนะครับ ในราศีกันเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอะไรก็ว่ากันไป เอาละในช่วงของเดือนนี้ดีนะครับ คู่สัญญาดีการงานดีนะครับ เอาละดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ไปสถิตถึงตัวเราเองเลยในภพปุตตะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยจะมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะเข้ามาในลักษณะต่างๆนะครับ บางคนเป็นโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองเข้ามานะหรือมีรักครั้งใหม่เข้ามาได้เหมือนกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันถึงตัวเนาะนะปัตตานิไปอยู่ในเรือนปุตตะถึงตัวเนี่ยก็เรื่องความรักก็กระหนงขนิงนิดนึงนะก็มีความสุขพอสมควร ถ้าเป็นทักษะที่ดีนะไม่มีคำว่าการกินีมาเกี่ยวข้องนะเพราะถ้าเกิดมีคำว่าการกินีมาเกี่ยวข้องบางทีมันอาจจะหมายเรื่องกิ๊ก นะหรือเรื่องเด็กหรือเรื่องอะไรเนี่ยที่มาหาแล้วมันจะทำให้เรื่องปวดหัวอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ก็ต้องระมัดระวังแต่แน่นอนคำว่าปัตตานิไปอยู่ในเรื่องของปุตตะเนี่ยนะครับมีคู่สัญญาใหม่ มีการเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นนะครับนะก็ประมาณนี้นะในมุมดีก็มีนะขอให้เป็นอย่าเป็นการกินีก็พอนะเพราะถ้าเกิดเป็นการกินีมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวนะครับในราศีกันเนาะเขาเรียกว่ากัมมะนะฮะกัมมะปุตตะ กัมมะก็แปลว่าการงานเนาะปุตตะแปลว่าริเริ่มก็แสดงว่าเราอาจจะมีไอเดียจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการงานทำนู่นทำนี่มีความคิดต่างๆ ที่จะทำให้งานเจริญก้าวหน้านู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไร เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าเรือนดาวอังคารเนี่ยตอนนี้ยังตกมรณะอยู่ นะครับฝ่ายจะหลุดก็นะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยอยู่หนึ่งราศีประมาณสี่สิบห้าวัน นะครับนั่นก็หมายความว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราคิดวิเคราะห์ทำนู่นทำนี่ทำแผนการตลาดไปก่อนนะครับนะเพราะว่าตอนนี้โอเคไอ้ส่วนดีมันมีอยู่นะครับก็คือตรงที่ดาวเนี่ยไปสถิตอยู่ในภพปุตตะแล้วมันถึงตัวนะครับแต่พอเดือนหน้าเดี๋ยวดาวพระพุธก็ย้ายแล้วผมมองว่าเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้เนาะ ก็รวมทั้งเรื่องคู่ครองด้วยนะนะครับก็คือช่วงนี้เป็นช่วงศึกษาเรียนรู้ไปก่อนละกัน นะเพราะว่าดาวที่กำลังจะเข้าไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภเนี่ยก็คือภพเรือนไม่ค่อยดี นะก็อาจเป็นลักษณะวางแผนไปก่อนนะในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานอะไรต่างๆมีอะไรก็เราก็ทำของเราไปก่อนนะไอเดียจินตนาการคิดอะไรได้ก็คิดไปนะแต่อย่าเพิ่งลงมือทำนะครับเพราะดาวยังเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับ ได้ไพ่ตยาเนาะมหาปาภูคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า เหมือนทำอะไรคนเดียวนะโดดเดี่ยวอมโรนนะถ้าเกิดคุณจะร่วมหุ้นเกี่ยวเรื่องของการงานหรือเรื่องคู่ครองหรือเรื่องอะไรประมาณนี้ นะครับนะต้องเคลียร์ในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะถ้าเป็นเรื่องความรักก็ต้องให้ชัดเจนถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ต้องให้ชัดเจนว่าถ้าเกิดร่วมมือก็ต้องร่วมมือกันจริงนะไม่ใช่ว่าร่วมมือเฉพาะออกสื่ออยู่ข้างหน้านี่ร่วมมือดีๆนะแต่พอลับหลังนี่ก็เรียบร้อยไม่ได้นะคือไพ่ใบนี้เหมือนไพ่ที่ท้อแท้เหน็ดเหนื่อยตัวเองเดินออกมาจากป่าคนเดียวมือกุมหน้าอกนะประมาณว่าช้ำใจเหลือเกินนะแล้วก็ถือไม้เท้าเดินออกมาอะไรประมาณนี้นะก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าถ้าจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงกับใครไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือความรักนะครับจะต้องนะครับคุยในเรื่องของข้อตกลงอะไรกันให้ชัดเจนเพราะมิฉะนั้นแล้วคุณเองจะเป็นคนที่เสียใจหรือคุณจะเป็นคนที่เสียเปรียบในท้ายที่สุดเนาะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้ก็คือให้รอบคอบอ่ะจะทำอะไรไงก็ให้มันรอบคอบนิดคิดให้นานๆคิดให้มากๆนะไม่ว่าเรื่องความรักหรือเรื่องการงานเนาะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อ